สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูตานะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาติวโอเน็ตเหมือนเดิมนะคะ ในระดับชั้นป .6 นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับตัวชี้วัดวแหวน 1.1 ป .5/2 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นข้อที่เราต้องตั้งใจเพื่อทำคะแนนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปลุยข้อสอบโอเน็ตนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะคะ อธิบายนะคะถึง รูปแบบความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์แล้วก็ตัวอย่างนะคะ ซึ่งในระดับชั้นป .6 เนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะเจอกันอยู่ที่ประมาณ 5-6 อย่างนะคะคุณครูเตรียมมาไว้ 6 อย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะ เป็น ความสัมพันธ์ในรูปแบบ ได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ได้ประโยชน์ร่วมกันคุณครูเปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึง นะคะสีแดงแล้วกันนะคะ เป็นรูปแบบแบบได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือเป็นสัญลักษณ์00นะคะ สัญลักษณ์00นะคะ ก็คือ ลืมบอกไปนะคะ สัญลักษณ์บวกนะคะ หมายความว่าได้ประโยชน์ ลบ หมายความว่าเสียประโยชน์ ส่วนสัญลักษณ์0วงกลมแบบนี้นะคะ หมายความว่าไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะคะ ความสัมพันธ์รูปแบบแรกได้ประโยชน์ร่วมกัน หมายความว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดเมื่อมาอยู่ร่วมกันจะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่นก็คือ อย่าง แมลงเนี่ยค่ะนะคะ อย่างแมลง ตัวอย่างเช่นอย่างแมลงอย่างเงี้ยนะคะ แมลงนะคะ เมื่ออยู่รวมกันกับดอกไม้ แมลงจะได้เครื่องหมายบวกนะคะ เพราะว่าแมลงเนี่ยก็คือจะได้น้ำหวานจากดอกไม้ ส่วนดอกไม้ก็ได้เครื่องหมายบวกเหมือนกัน เพราะว่าดอกไม้จะได้แมลงช่วยในการผสมเกสร อันนี้เรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกัน พอแยกจากกันแล้ว มันก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ต่างคนต่างอยู่ได้นะคะ เรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันนะ ซึ่งมันจะคล้ายกับแบบที่2นะคะ คือแบบพึ่งพาแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟังรายละเอียดให้ฟังนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่2นกเอี้ยงกับควายนะคะ นกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงได้อาหารจาก แมลงต่างๆที่มาตอมควายได้เครื่องหมายบวกนะคะ ส่วนควายนะคะ ก็คือทำให้ตัวมันสะอาด ไม่มีเหลือบ ไม่มีไรมาเกาะ ไม่มีแมงวันมาเกาะ ก็เลยได้เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วแยกจากกันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ เป็นแบบได้ประโยชน์ร่วมกัน มดดำกับเพลี้ยนะคะ มดดำเนี่ยจะได้น้ำหวาน เวลาที่เพลี้ยเนี่ย ไปเจาะตามต้นไม้แล้วมันจะมีน้ำหวานเนี่ยได้ออกมา มันก็เลยได้อาหารนะคะ ส่วนเจ้าเพลี้ยเนี่ยก็อาศัยเกาะบนมดดำ ก็ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปแหล่งหากินต่างๆได้ ก็ได้เครื่องหมายบวกเหมือนกัน ปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเลขอโทษนะคะ พิมพ์ผิดนิดนึงนะคะ ปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเลก็เหมือนกับมดดำกับเพลี้ยเลยปูเสฉวนก็คือได้ดอกไม้ทะเลมาเกาะที่กระดองทำให้มันเป็นไงคะพรางตาศัตรูได้นะคะขณะเดียวกันดอกไม้ทะเลก็อาศัยปูเสฉวนเป็นคนพามันไปหาแหล่งหาอาหารใหม่ๆก็เลยได้ประโยชน์ทั้งคู่สัญลักษณ์ก็เลยเป็นบวกบวกนะคะบวกบวกแบบนี้เรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันและพอแยกออกจากกันก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่ตายนะคะไม่ตาย นะคะ ถ้าไม่ตายแบบนี้เราเรียกว่าเป็นได้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งมันจะคล้ายกับภาวะพึ่งพาสัญลักษณ์ก็เป็นบวกบวกนะคะบวกบวกเหมือนกันแต่เป็นไงคะเป็นสีนิดนึงนะคะ แต่เป็นไงคะ มันพอแยกออกจากกันแล้วมันไม่สามารถดำรงชีวิตได้เพราะมันจะเป็นไงคะมันจะ ตายมันจะตายตัวอย่างเช่น ไลเคนนักเรียนรู้จักไลเคนไหมคะไลเคนเนี่ยเกิดมาจากนะคะลานะคะลารวมกับพวกอะไรคะ สาหร่ายนะคะ ลาอยู่รวมกับสาหร่ายเราเรียกว่าไลเคนนะคะราได้อะไรลูกราก็คือได้อาหารจากสาหร่ายได้เครื่องหมายบวกนั่นเองถูกสาหร่ายได้ความชื้นนะคะจากราก็ได้เครื่องหมายบวกแต่ถ้าแยกออกจากกันแล้วมันตายเราเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่าพึ่งพากันอ่ะตัวอย่างโปรโตซัวที่อยู่ในลำไส้ปลวกนะคะโปรโตซัวก็คือเป็นตัวที่ทำให้ เขาเรียกว่าตัวที่มันอาศัยอยู่ในลำไส้ปลวกมันทำให้ปลวกนะคะที่มันกินไม้เนี่ยมันสามารถย่อยสลายพวกเซลลูโลสก็คือย่อยสลายไม้ได้เพราะฉะนั้นปลวกได้ประโยชน์ขณะเดียวกันโปรโตซัวคือได้แหล่งที่อยู่นะคะก็เลยได้เครื่องหมายบวกด้วยกันทั้งคู่แยกออกจากกันก็ตายนั่นเองแบคทีเรียในปมรากพืชตระกูลถั่วกับราในรากพืชตระกูลถั่วอันนี้คือเหมือนกันเลยนะคะคล้ายๆกันแบคทีเรียที่อยู่ตามปมรากถั่วเนี่ยมันจะเป็นตัวตรึงไนโตรเจนเพราะฉะนั้นถั่วก็จะได้ธาตุไนโตรเจนเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตขณะเดียวกันแบคทีเรียก็ได้แหล่งที่อยู่ก็ได้ที่อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแยกออกจากกันไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เรียกว่าเป็นแบบพึ่งพาเพราะฉะนั้นเราเห็นความแตกต่างแล้วนะถ้าเป็นได้ประโยชน์ร่วมกันสัญลักษณ์บวกบวกแต่แยกออกจากกันแล้วต่างคนต่างอยู่ได้แต่ถ้าเป็นภาวะพึ่งพาตรงนี้บวกบวกเหมือนกันนะคะแต่ถ้าแยกออกจากกันแล้วไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะเราเรียกว่าพึ่งพากัน รูปแบบที่3นะคะเป็นภาวะอิงอาศัยมี2ชื่อนะหรือว่าภาวะเกื้อกูลสัญลักษณ์เปลี่ยนแล้วนะคะเป็นบวกกับ0นะคะเป็นบวกกับ0นะคะ หมายความว่าตัวหนึ่งได้ประโยชน์อีกตัวหนึ่งไม่ได้ไม่เสียประโยชน์มาดูตัวอย่างนะคะปลาฉลามปลาตัวใหญ่ที่มันกินอาหารถูกไหมคะเวลาที่มันกินอาหารเนี่ยมันจะมีเศษเนื้อปลาหรืออะไรติดอยู่ตามซอกฟันก็มีปลาตัวเล็กเรียกว่าเหาฉลามคอยไปทำความสะอาดเพราะฉะนั้นเหาฉลามได้อาหารที่เหลือส่วนปลาฉลามไม่ได้ไม่เสียประโยชน์อะไรนะคะสัญลักษณ์เลยเป็นบวก0นั่นเองนะคะพืชอิงอาศัยบนต้นไม้ใหญ่ดูออกไหมคะใครได้ประโยชน์พืชนั่นเองได้ที่อยู่อาศัยนะคะเช่นต้นใช้ผ้าสีดากล้วยไม้นะคะส่วนต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ไม่เสียเป็นเครื่องหมาย0นะคะ นกต่อแตนผึ้งนะคะทำรังบนต้นไม้ เดาออกไหมคะใครได้บวกก็คือนกต่อแตนผึ้งทั้งหมดเนี่ยค่ะ ได้เครื่องหมายบวกนะคะส่วนต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ไม่เสียก็ได้เครื่องหมายศูนย์อันนี้เรียกว่าภาวะอิงอาศัยหรือเรียกอีกชื่อว่าเกื้อกูลนั่นเองนะคะไปดูทีนี้มาดูในหัวข้อตัวที่4เลยนะคะตัวที่4นะคะเป็นสีบ้าง ตัวที่4นะคะเรียกความสัมพันธ์แบบภาวะร่าเหยื่อนะคะร่าเหยื่อสัญลักษณ์ที่ใช้คือ บวกกับลบนะคะก็คือตัวหนึ่งได้ประโยชน์อีกตัวหนึ่ง เสียประโยชน์นั่นเองมาดูซิแมวกับหนูใครจะได้คะงานนี้ก็ต้องเป็นแมวสิคะเพราะว่ามันกินหนูเป็นอาหารส่วนหนูเนี่ยเสียประโยชน์เพราะว่ามันตายนะคะเสือกับกวาง เสือก็ได้ประโยชน์กวางก็เป็นเหยื่อก็เสียประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นภาวะร่าเหยื่อก็คือตัวที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้ล่านะคะผู้ล่านะคะส่วนตัวที่เสียประโยชน์หนูกับกวางเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าเป็น เหยื่อนะคะขออภัยในลายมือด้วยนะเขียนไม่ค่อยถนัดนะคะซึ่งความสัมพันธ์แบบร่าเหยื่อสัญลักษณ์คือบวกลบจะคล้ายกับภาวะปรสิตอุ้ยขออภัยลืมเขียนเพราะว่าปรสิตสัญลักษณ์ก็เป็น บวกลบเหมือนกันนะคะบวกลบเหมือนกันเป็นตัว นิดนึงนะคะ บวกลบเหมือนกันนะคะแต่มันต่างกันตรงที่ภาวะร่าเหยื่อผู้เป็นเหยื่อนะคะมันจะต้องตายนะคะแต่ถ้าเป็นภาวะปรสิตนะตัวที่ ได้ประโยชน์หรือว่าเป็น คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยเราเรียกว่าปรสิตส่วนคนที่เสียผลประโยชน์เนี่ยเรียกว่าผู้ถูกอาศัยซึ่งผู้ถูกอาศัยนะคะจะไม่ตายนะคะแต่มันจะสูญเสียผลประโยชน์ในตัวมันไปนะคะตัวอย่างเช่นกาฝากกับต้นไม้ใหญ่กาฝากเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มันมีรากลงไปเจาะลงไปในต้นไม้เพื่อดูดเอาอาหารเอาแร่ธาตุคือแย่งอาหารของเขานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเจ้ากาฝากก็เลยได้เครื่องหมายบวกนะคะส่วนต้นมะม่วงเนี่ยเสียผลประโยชน์ได้เครื่องหมายลบแต่ต้นมะม่วงก็ไม่ได้ตายในทันทีเราเรียกต้นมะม่วงนี่ว่าเป็นผู้ถูกอาศัยส่วนกาฝากนี่คือเป็นปรสิตเรียกภาวะนี้ว่าภาวะปรสิตนะคะเหมือนกับพยาธิที่อยู่ในร่างกายของคนของสัตว์นะคะเจ้าพยาธิเนี่ยก็ได้อาหารไปคือได้เครื่องหมายบวกส่วนคนกับสัตว์ก็เสียผลประโยชน์ได้เครื่องหมายลบนั่นเองนะคะหนอนกัดกินใบไม้ก็เช่นเดียวกันหนอนได้เครื่องหมายบวกส่วนใบไม้ก็เสียผลประโยชน์ไปเรื่อยๆแต่ไม่ตายเรียกว่าได้เครื่องหมายลบเรียกว่าภาวะปรสิต รูปแบบสุดท้ายนะคะอันนี้ ไม่ค่อยเจอนะคะแต่ก็เอามาเพิ่มเติมให้ฟังนะคะเรียกว่าภาวะแข่งขันสัญลักษณ์คือลบลบคือต่างฝ่ายต่างเสียผลประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะคะก็คือมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาแย่งสิ่งต่างๆนะคะตัวอย่างเช่นเสือสิงโตสุนัขช้างนะคะมันจะแย่ง ที่อยู่ของมันเนี่ยก็ทำให้มันเกิดการต่อสู้เพราะฉะนั้นเจ้าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็เลยได้เครื่องหมายลบด้วยกันทั้งคู่นะคะเรียกว่าภาวะแข่งขันหรือในพืชก็คืออาจจะเป็นพืชมาปลูกในที่เดียวกันแล้วมันแย่งอาหารนะคะเราก็เรียกว่าเป็นภาวะแข่งขันนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูสรุปนะคะรูปแบบความสัมพันธ์ที่เราจะเจอในป.6 ก็คือมีภาวะต่างๆดังนี้ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ตรง ข้อสอบนะคะ มาถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันที่ข้อแรกเลยนะคะ สัญลักษณ์เหมือนเดิมนะคะ บวกนะคะ บวกหมายถึงได้ประโยชน์นะคะ ลบหมายถึง เสียประโยชน์ศูนย์นะคะ ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะคะ ถามว่าจากสัญลักษณ์นะความสัมพันธ์นะคะของเจ้าต้นพลูด่างนะคะ ที่เกาะอยู่บนต้นมะม่วงนะคะ ถามว่าต้นพลูด่างกับต้นมะม่วงมีความสัมพันธ์ตรงกับสัญลักษณ์ข้อใดตามลำดับมาเรียนดูคำนี้ให้ดีตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นพลูด่างนะคะ มันเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่ มันได้แหล่งที่อยู่ เพราะฉะนั้นมันได้เครื่องหมายบวกนะคะ ส่วนต้นมะม่วงนะคะ มันไม่ได้ถูกต้นพลูด่างแย่งน้ำหรือว่าอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เครื่องหมายศูนย์นะคะ บวกศูนย์ทีนี้ต้องให้ความสำคัญเขาว่าตามลำดับนะคะ พลูด่างเป็น บวกนะคะ ส่วนต้นมะม่วงเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ กอไก่นะคะจะตอบข้อกอไก่นะคะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูในข้อที่2นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะ คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราทำได้หมดเลยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างกล้วยไม้ป่านะคะ กล้วยไม้ป่านะ ที่เกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่มีลักษณะเช่นเดียวกับข้อใด ก็อะไรคะ กล้วยไม้มันได้ที่อยู่อาศัยบนต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นได้เครื่องหมายบวกนะคะ ส่วนต้นไม้ใหญ่นะคะ มันไม่ได้ไม่เสียประโยชน์อย่างอะไร มันก็เลยได้สัญลักษณ์เป็นศูนย์นะคะ บวกศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเราหาข้อที่สัญลักษณ์มันเป็นเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นบวกศูนย์นะคะ ข้อกอไก่นะคะ รากับสาหร่ายในไลเคน รากับสาหร่ายจำได้ไหมคะ ราจะได้อาหารจากสาหร่ายได้เครื่องหมายบวก ส่วนสาหร่ายนะคะ จะได้ความชื้นจากราได้เครื่องหมายบวกและแยกจากกันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพา เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกล้วยไม้กับต้นไม้ก็เลยไม่ตอบนะคะ ข้อที่2เหาฉลามกับฉลามจำได้ไหมคะ เหาฉลามได้เศษอาหารจากปลาฉลามก็เลยได้เครื่องหมายบวก เหาฉลามไม่ได้ไม่เสียก็เลยได้เครื่องหมาย ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงไหมคะ บวกศูนย์เหมือนจะตรงเนาะ ไปดูข้อคอควายก่อนเพื่อให้คำตอบเราถูกต้องแน่นอนนะคะ ต้นหญ้ากับต้นนาข้าวเห็นไหมคะ มันอยู่ในที่เดียวกัน มันย่อมแย่งอาหารแย่งน้ำกัน เพราะฉะนั้นได้ลบลบเป็นภาวะแข่งขันคอควายผิด งองูโปรโตซัวในลำไส้ของปลวกอย่างที่บอกนะ โปรโตซัวได้ที่อยู่อาศัยอยู่ในลำไส้ปลวก ขณะเดียวกันปลวกก็ทำให้มันสามารถกินไม้ได้เพราะมีโปรโตซัวเป็นตัวช่วยในการย่อย เพราะฉะนั้นบวกบวกไม่ตรงก็เลยตอบข้อ ไหนตรงคะบวกศูนย์ตอบข้อขอไก่นะคะ ตอบเหาฉลามกับฉลามนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ข้อที่3นะคะ ข้อที่3นี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เขาบอกว่ามานีเนี่ยสำรวจสิ่งมีชีวิตในสวนข้างโรงเรียน ส่วนมานะสำรวจสิ่งมีชีวิตในสระน้ำหลังวัด จากนั้นบันทึกการสังเกตนะคะ ถามว่าจากการสำรวจข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ ให้คำว่าไม่ถูกต้อง นักเรียนก็มาดูก่อนนะคะ จำนวนโซ่อาหารในสวนมีน้อยกว่าสระน้ำ นักเรียนก็ต้องมานับโซ่อาหารนะคะ ในสวนข้างโรงเรียนนะคะนกกระจอกทำรังบน ต้นหูกวางอันนี้มันไม่ได้กินกันมันไม่มีการ กินกันเป็นทอดๆเราจะไม่เรียกว่าโซ่อาหารเพราะฉะนั้นไม่นับเนาะไส้เดือนอยู่ในดินไม่เกี่ยวเห็ดสีขาวเห็ดสีส้มขึ้นบนขอนไม้ผุไม่เกี่ยวกระรอกกินลูกหูกวางอันนี้มี1ห่วงนะคะมี1โซ่ในสวนข้างโรงเรียนมี1นะคะสระน้ำ เต่าอาศัยอยู่บนโขดหินที่อยู่กลางสระไม่เกี่ยวฝูงปลาหางนกยูงไล่กินนะคะไล่กินนี้หนึ่งห่วงแล้วนะ บัวสายและผักบุ้งกำลังออกดอกไม่เกี่ยวกบจับแมลงอันนี้มีอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นมี2เพราะฉะนั้นเขาถามว่าจำนวนโซ่อาหารในสวนมีน้อยกว่าในสระถูกต้องถ้าถูกต้องก็ไม่กานะคะเพราะฉะนั้นมาดูข้อขอไข่ ไม่พบผู้บริโภคลำดับหนึ่งในสถานที่ทั้งสองแห่ง เป็นไงคะถูกหรือผิดเป็นคำตอบที่ผิดเพราะว่าในข้อ สวนข้างโรงเรียนเนี่ยเราก็พบผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนั่นก็คือใครคะ เจ้ากระรอกถูกไหมคะแล้วก็พบเจ้าอะไร เจ้ากระรอกที่มันกินลูกหูกวาง ส่วนใน สระน้ำเราพบผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งต้องสองคนคืออะไรคะปลากินหางนกยูงแล้วก็กบกินแมลงเพราะฉะนั้นข้อขอไข่เป็นข้อที่ไม่ถูกต้องก็เลยต้องกาข้อขอไข่ทีนี้มันเป็น6ตัวเลือกเพราะฉะนั้นเราต้องกาคำตอบที่ถูกต้อง2คำตอบนะคะนักเรียนไปดูข้อต่อเลยอีกหนึ่งข้อนะคะ ชนิดของสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตในสวนมีมากกว่าสระน้ำผู้ผลิตคำว่าผู้ผลิตหมายความว่าอะไรคะคือสร้างอาหารได้เขาบอกว่าในสวนมีมากกว่าไปนับกันเลยนะคะ ในสวนมีเท่าไหร่ลูกไปดูนะคะในสวนนกกระจอกทำรังบนต้นหูกวางนับหูกวางเป็น1นะคะไส้เดือนอยู่ในดินไม่มีผลิตเห็ดสีขาวกับเห็ดสีส้มไม่มีกระรอกกินลูกหูกวาง ไม่มีเนาะต้นหูกวางเหมือนเดิมก็มี1เพราะฉะนั้นในสวนโรงเรียนมีผู้ผลิตอยู่1นะคะถ้าคำตอบนี้จะถูกต้องก็คือในสระน้ำต้องไม่มีเลยแต่ทีนี้ในสระน้ำเต่าอยู่บนโขดหินไม่ใช่ มีผักบุ้งเป็นผู้ผลิตแล้ว1นะคะแล้วก็มีบัวสายนะคะเป็นผู้ผลิตอันที่2เพราะฉะนั้นคำตอบนี้มันก็เลยผิดเพราะว่าจริงๆแล้วในสระหลังวัดมีผู้ผลิตมากกว่าไม่ใช่ใน สวนมีมากกว่าเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดอีกข้อที่ต้องตอบก็คือข้อคอควายเพราะฉะนั้นข้อที่จะตอบข้อขอไข่และคอควายเพราะให้หาข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะมาต่อกันที่ข้อที่4นะคะสิ่งมีชีวิตคู่ใดมีความสัมพันธ์ต่างจากคู่อื่นนะต่างจากคู่อื่นนะคะแมลงกับดอกไม้นะคะแมลงกับดอกไม้แมลงได้เครื่องหมายบวกดอกไม้ก็ได้เครื่องหมายบวกนะคะ มดดำกับเพลี้ยมดดำก็ได้เครื่องหมายบวกเพลี้ยก็ได้เครื่องหมายบวกนะคะสองรูปแบบความสัมพันธ์สองอย่างนี้คือเหมือนกันเลยนะคือเป็นแบบอะไรคะได้ประโยชน์ร่วมกันพอแยกออกจากกันแล้วมันก็เป็นไงคะ มันยังคงสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะต่อไปนกเอี้ยงกับควายนกเอี้ยงกับควายก็ยังเป็นบวกนะคะควายก็เป็นบวกก็เหมือนเดิมนะคะแยกออกจากกันดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะฉะนั้น3อย่างนี้เหมือนกันเลยนะคะได้ประโยชน์ร่วมกันส่วนกล้วยไม้ได้ที่อยู่อาศัยเป็นเครื่องหมายบวกต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ไม่เสียเป็นเครื่องหมายศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้คือตอบข้อ งองูนะคะข้อ4ตอบข้ององูนะต่อไปนะคะในตัวชี้วัดนี้นะข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายนะคะเรามาลุยกันเลยนะคะในระบบนิเวศจะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกลุ่มต่างๆและมีความสัมพันธ์กันระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับแหล่งที่อยู่แหล่งอาหารและแหล่งสืบพันธุ์เป็นต้น แบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตใดแตกต่างกันนักเรียนดูให้ดีนะเขาชอบหาข้อแตกต่างนะคะแตกต่างกันนักเรียนมาดู ผึ้งทำรังบนต้นไม้ผึ้งได้ประโยชน์ต้นไม้ไม่ได้ไม่เสียศูนย์มดแดงกับต้นมะม่วงมดแดงได้ที่อยู่อาศัยได้เครื่องหมายบวกต้นมะม่วงมันไม่ได้ไม่เสียนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกันข้อกอไก่ผิดไม่ตอบ มาดูข้อขอไข่พยาธิกับคนพยาธิได้อาหารได้เครื่องหมายบวกคนเสียประโยชน์ได้เครื่องหมายลบนะคะ แบคทีเรียได้ประโยชน์นะมันได้ที่อยู่ นะคะปลวกก็ได้ประโยชน์จากแบคทีเรียบวกบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้ความสัมพันธ์แตกต่างกันนะคะ ไปดูข้ออื่นก่อนนะคะเดี๋ยวจะตอบข้อขอไข่แล้วนะข้อควายต้นไม้กับต้นข้าวต้นทีต้นข้าวกับต้นหญ้ามันอยู่ที่เดียวกันมันจะแย่งกันถูกไหมคะเป็นภาวะแบบแข่งขันลบลบวัชพืชกับต้นถั่วเหลืองก็คือแย่งอาหารเหมือนกันนะคะก็ลบลบเพราะฉะนั้นข้อขอควายก็เลยไม่ตอบเพราะมันไม่ต่างกันข้ององูนกเอี้ยงนะคะได้แมลงจากมันเกาะควายใช่ไหมคือเครื่องหมายบวกส่วนควายก็ทำให้ตัวมันสะอาดก็ได้เครื่องหมายบวกนะคะลากับสาลายอยู่เป็นไลเคนก็อย่างที่บอกนะมันก็เป็นบวกบวกบวกสัญลักษณ์บวกบวกมาเลยเพราะฉะนั้นข้อที่ต่างข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่เพราะพยาธิกับคนเป็นบวกลบส่วนแบคทีเรียในลำไส้ปลวกนะคะเป็นบวกบวกเพราะฉะนั้นข้อ5ตอบข้อคอควายนะคะสำหรับวันนี้ก็จบตัวชี้วัดนี้แล้วนะคะถ้ายังไงนักเรียนก็ไปทบทวนอีกทีนะคะแล้วก็ถ้าสนใจนะคะก็ดูรายละเอียดนะคะข้อสอบไปที่ใต้คลิปนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องคุณครูสำหรับในการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ความรู้อื่นๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ